มาเลยค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแพนด้านะคะ ที่เพจข่าวทีวีพูลแล้วก็ข่าวชาวบ้านนะคะอ่าวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บริเวณได้ยินเสียงไหมคะจากกล้อง ค่ะตอนนี้นะคะแพนด้านะคะ แล้วก็ทีมทีมข่าวทีวีพูลของเรานะคะ ก็อยู่กันที่ลานหน้า Central World นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ วันนี้นะคะ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ พร้อม กองทัพสสก้าวไกลนะคะ ก็นัดรวมพลนะคะด้อมส้มนะคะ แล้วก็พบปะกันนะคะที่ลานหน้า Central World ค่ะ เพื่อขอบคุณเสียงของประชาชนนะคะ ก่อนวันก่อนวาระสำคัญนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม นี้นะคะ ซึ่งวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ ก็จะเป็นการโหวตเลือกนายกแล้วอ่ะแล้ววันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันที่คุณพิธาแล้วก็สสก้าวไกลเนี่ยก็จะมาพบปะพูดคุยกับประชาชนนั่นเองค่ะ แล้วบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศตอนนี้นะคะ เต็มไปด้วยเม็ดฝนค่ะ เพราะว่าสภาพอากาศคือฝนตกไม่ไหวนะคะ ดูได้จากบรรยากาศตอนนี้เลยก็คือคนนี่ค่ะต้องพกร่มหรือเสื้อกันฝนมาเลยทีเดียวค่ะ นะคะ เออนะคะ ตอนนี้ ดิฉันก็คือฝนฝนลินเวอร์นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะคะอ่าตอนนี้นะคะ นอกจากในวันนี้นะคะ นอกจากอ่าด้อมอ่าประชาชนนะคะ ก็จะมาพบปะกันแล้วนะคะ ก็มี พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ จากหลาย ๆสำนักเนาะก็เดินทางมาร่วมทำข่าว แล้วก็เก็บบรรยากาศในวันนี้เช่นเดียวกันนะคะ เรียกได้ว่ามากันเกือบทุกสำนักเลยนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ แพนไปตรงนี้หน่อยค่ะนะคะ นะคะ ตอนนี้นะคะ ข้างหน้าของดิฉันนะคะ ก็จะมีคุณไอรัชนกนะคะ ก็กำลังถ่ายรูปกับแฟนๆนะคะอยู่นะคะ อ่าแล้วตอนนี้นะครับอ่าซึ่งเมื่อสักนะครับอ่าซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะ แพนก็มีได้มีโอกาสเอ่อ อ่าเห็นสสพรรคก้าวไกลบางส่วนแล้วนะคะ ที่เดินทางมาร่วมในครั้งนี้นะคะ แล้วก็คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ได้โพสต์ผ่านอ่า ไอ จี Instagram นะคะ ว่าตอนนี้กำลังตีรถกลับมาที่ Central World อยู่นะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็คงจะได้พบกันกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ ตอนเนี้ย ค่ะเมื่อ นะคะ ก็เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้โพสต์ ข้อความผ่าน Facebook นะคะ ว่าในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ถือเป็นวาระสำคัญที่จะกำหนดทิศทางของประเทศกำลังจะมาถึง นั่นคือการโหวตนายกรัฐมนตรี ภายใต้รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ แม้ผลเลือกตั้งจะออกมาชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลได้รับคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่ง และเราเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล จนได้พรรคร่วมแปดพรรคที่ได้รับฉันทามติจากประชาชนรวม ยี่สิบห้า ล้านเสียง หรือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แต่เรายังคงต้องรอการตัดสินของวุฒิสภา สมาวุฒิสมาชิกขออภัยค่ะ แต่ผมเชื่อว่าเชื่อมั่นว่าสมาชิกรัฐสภาทุกท่านจะ ฟังเสียงประชาชน เย็นวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ที่เก้านะคะ วันนี้นั่นเองนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาเจอกันที่ลานหน้า Central World นะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ปะทักทายกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และเพื่อนๆผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลแบบใกล้ชิด พร้อมมาร่วมส่งความหวังและกำลังใจให้กันยืนยันในเจตนารมณ์ของประชาชนก่อนถึงวันโหวตนายกแล้วเจอกันครับ ซึ่งในขณะเดียวกันนะคะ ทางเพจพรรคก้าวไกลค่ะ ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความบน Facebook ของ พรรคด้วยนะคะ โดยมีการระบุเนื้อหานะคะว่า เลือกตั้งจบไปเกือบสองเดือน แต่ภารกิจของเรายังไม่จบ สิบสาม กรกฎาคมนี้วันสำคัญที่ประชาชนประเทศเฝ้ารอกำลังจะมาถึง นั่นคือการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ประเทศไทยเดินหน้าต่อไม่ได้ เปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ ปัญหาให้ อ่า เปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาให้ประชาชนไม่ได้ หากไม่มีรัฐบาลที่ชอบธรรม ไม่มีนายกรัฐมนตรีที่ได้รับการยอมรับจากประชาชนมาบริหารประเทศ พรรคก้าวใจพรรคก้าวไกลขอเชิญชวนประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศมาร่วมส่งเสียงอีกครั้งถึงเจตนา เจตจำนงของประชาชนต่ออนาคตของประเทศไทย เราอยากขอบคุณประชาชนและฟังเสียงทุกคนอีกครั้งว่าอยากเห็นประเทศไปในทิศทางไหน วันนี้ วันนี้ เก้า กรกฎาคม พบกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพร้อมผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลค่ะ นะคะ นี่ก็เป็นข้อความจากทาง Facebook ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ แล้วก็ทางเพจ Facebook อ่าพรรคก้าวไกลนะคะ ที่ได้ลงโพสต์ไว้เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม ซึ่งเป็นเมื่อวานนี้นะคะ แล้วในวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ทุกคนรอคอยค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะนี่นะคะ
อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
อ่าตอนนี้
ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว
ขอเสียงคนรักประชาธิปไตยหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
อ่านะคะ นะคะ เสียงมาจากทางไหนคะ
ขออนุญาตนะคะ
อ่ะ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตพ่อแม่
อ่า
สวัสดีคร
พี่น้องประชาชน
บนั
บ
ทุกท่านนะคะ
เวทีนะคะคุณเพชรการุณพลและคุณ
สวัสดีค่ะ
หมิวสิริลภัสนะคะก็ขึ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมกรุณพลเทียนสุวรรณนะครับ
เวทีแล้วนะคะพบปะประชาชนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะหมิวสิริลภัสค่ะ
นะคะ
พี่เพชรเราต้องทำแบบเวลาอยู่ในกอง
สวัสดี
เวลาเดินมาถึงกองแล้วอยากสวัสดีให้ทั่วต้องทำอย่างนี้สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ให้ครบ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ครบทุกคนนะคะ
อ๋อไม่โดนน้ำไม่ได้
โอเค งั้นขออนุญาตถือร่มไปด้วย
สบายแล้วต้องขอโทษนะครับ
นะคะ กลัวว่า
ก็ ก่อนอื่นนะครับงานอย่างเป็นทางการต้องรอกันอีกสักครู่นะครับเพราะว่าวันนี้เราก็คงเห็นแล้วเนอะว่าฝนตกแล้วก็ตกกันมาตั้งแต่เช้าทำให้การจราจรเนี่ยค่อนข้างติดขัดแล้วก็หลายคนกำลังเดินทางมาร่วมงานวันนี้เพราะงานวันนี้เนี่ยเราก็อยากจะมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ร่วมกันส่งพวกเราเข้าไปสู่สภาและกำลังจะส่งพวกเราเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลครับ
ใช่ วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ถึงฝนจะตกแบบนี้แต่ว่าจำนวนคนที่มาร่วมให้กำลังใจเรายังอยู่กันอย่างหนาแน่นและหมิวเชื่อว่าเดี๋ยวกำลังจะทยอยเข้ามาอีกแน่นอนนะคะ
ครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะเริ่มงานก็คงต้องขอประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้คนเยอะแน่นอน
ค่ะ
ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าใครนะครับ ที่รู้สึกว่านั่งอยู่แล้วโอ้ไม่ไหวอยากเข้าห้องน้ำหรือรู้สึกว่าหน้ามืดเป็นลมให้คนข้างๆสะกิดคนข้างๆเลยนะครับแล้วก็ยกมือขึ้นมาเดี๋ยวเราจะมีทีมพยาบาลเข้าไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนื่องจากวันนี้ก็มีคนมากมายก่อนอื่นเลยหันไปดูทางขวามือตัวเองก่อนครับ ใช่เพื่อนเราไหม เป็นใครหน้าตายังไงหันไปดูทางซ้ายครับ ผมขอบคุณมากครับ ว่าเป็นใครเรารู้จักเขาหรือเปล่าแล้วก็ช่วยกันสอดส่องนะครับว่าวันนี้เรา ต้องดูแลตัวเองเนื่องจากพอคนเยอะเนี่ยทุกที่ ทุกที่ก็จะมีมิจฉาชีพเข้ามา
ใช่
บางทีเรากำลังนั่งฟังอย่างตั้งใจแต่เราเอาเป้สะพายหลังไว้รู้ตัวอีกทีกระเป๋าตังค์หายไปแล้ว
อ่า ใช่ค่ะ ก็ใครพกสิ่งของมีค่ามาเนาะเอามาไว้ในที่ที่ตัวเองดูแลได้เอามากอดไปข้างหน้าก็ได้นะคะแล้วก็ช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะ
ครับ
คนข้างๆวันนี้ถึงจะรู้จักหรือว่าไม่รู้จักกันแต่เราเชื่อว่าทั้งหมดนี้เราคือเพื่อนกันนะคะ ช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันด้วย แล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามีสส
ครับผม อ่า
มาช่วยดูแลนะคะ มาช่วย take care ประชาชนทุกคนด้วย เจอใครก็ทักทายถ่ายรูปกันได้นะคะ
ใช่อยากจะบอกว่าเวทีวงกลมเนี่ยมันทำให้พิธีกรทำงานยากมาก
ค่อนข้างเวียนหัวนิดนึง
คือพูดแล้วก็ต้องหมุนไปเรื่อยๆเพราะ
กลัว
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวทางนี้พูดกับทางนี้ไม่พูดกับทางนี้เดี๋ยวน้อยใจ
กลัวไม่ทั่วถึง
คือตอนนี้งงมาก งงสุดๆแต่ว่าวันนี้นะครับเราก็จะมีสส จากทั้งกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนะครับมาร่วมงานนี้สังเกตง่ายๆนะครับถ้าไม่ได้ใส่เสื้อแบบนี้นี่เราคือผู้แทนราษฎร แบบนี้นะครับนี่คือเสื้อของสสจากพรรคก้าวไกลหรือบางคนอาจจะใส่แจ็คเก็ตสีส้มนะครับ
อ่าใช่
จิกหัวใช้ได้
จริงหัวใจ
จิกหัวใช้ได้เรียกไม่หันจิกหัวแต่ดูดีๆนะครับเพราะตอนนี้เสื้อใน Shopee ก็เริ่มมีแล้ว ระวังจิกไปไม่ใช่สส ก็ระวังกันด้วย
อ่าเรียกได้หมดขออย่างเดียวอย่าเรียกท่าน
ใช่ครับขออย่างเดียวอย่าเรียกท่านนะครับเพราะเราเชื่อว่าวัฒนธรรมการให้เกียรติกันแค่คุณก็ขอบคุณมากๆแล้วการเรียกท่านมันไม่มันขัดกับหลักการของพรรคในเรื่องของคนเท่ากันแต่ถ้าใครสะดวกอยากเรียกเราไม่ว่าแต่ถ้าเป็นไปได้เราก็ขอความร่วมมือให้สสก็คือคนธรรมดาก็คือคนที่ประชาชนเลือกมาเพื่อมาเป็นตัวแทนในการที่จะช่วยกันเปลี่ยนแปลงแก้ไขประเทศนี้แทนทุกท่านทำไมถึงต้องพูดแบบนี้เพราะว่ารัฐสภาไทยไม่ได้ใหญ่ขนาดที่จะให้คนเจ็ดสิบล้านคนเข้าไปร่วมกันยกมือเพื่อแก้ไขกฎหมายเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเราจึงจำเป็นต้องมีตัวแทนของแต่ละบุคคลไปเป็นตัวแทนกันในสภาผู้แทนราษฎรเพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าผู้แทนของราษฎรเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเลือกเขามาใช้เขาเถอะครับ
อย่าเรียกท่าน เนาะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกร้องในสิ่งที่คุณต้องการเรียกร้องในสิ่งที่
ก่อนที่จะไปพูดต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์พี่ๆที่ยืนอยู่บนขอบต้นไม้นะคะรบกวนขอความกรุณาลงมาดีกว่าเพราะว่าเคยมีคนลื่นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุมาแล้วเนาะเราไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำขึ้นมาอีกเนาะเอาเอา safe
ครับมัน ค่อนข้างอันตราย
เอา safe ดีกว่าเพราะว่าฝนมันตกอ่ะค่อนข้างลื่น
เพราะว่า ใช่แล้วบนนั้นมันเป็นแกรนิตด้วยมันค่อนข้างลื่นนะครับ
ใช่พี่ เนาะถ้าเป็นถ้าเป็นไปได้นะคะขอความกรุณายืนข้างล่างดีกว่าเนาะหรือดูแลความปลอดภัยของตัวเองด้วยเพราะว่าตรงนั้นอันตรายจริงๆนะคะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้า
ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นซึ่งเราหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการ
ค่ะ
ลุกฮือขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายรูปหรือมีคนล้มหรือมีคนตะโกนอะไรแปลกๆขึ้นมาไม่ต้องตกใจนะครับ เรียกเจ้าหน้าที่ที่อยู่รายรอบหรือถ้ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยกับตัวเอง ทางนี้นะฮะมีประตูเข้าห้างเราจะไปรวมกันในห้างเพื่อความปลอดภัยนะครับมีประตูทางด้านนู้นที่ไกลหน่อยถ้าใกล้สุดก็ตรงนี้แล้วก็ถัดไปตรงนู้นนะครับซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับก็มีแค่เชือกกั้นสามารถข้ามไปได้นะครับ
อ่า เราเชื่อว่าเราเชื่อว่านะคะคนที่มารวมตัวกันทุกคนวันนี้เนี่ยได้ผ่านหลายๆอีเวนต์ของพรรคก้าวไกลมาแล้วหลายๆครั้งเรามีคนบางกลุ่มที่พยายามนะคะจะเข้ามา แล้วก็ทำให้เกิดความขัดแย้ง
อ่า
นะคะ เราเชื่อว่าทุกคนตรงนี้มีความอดทน มีภูมิคุ้มกัน แล้วก็จะสามารถผ่านเหตุการณ์แบบนี้ไปได้ด้วยความอดทนนะคะ ก็อาจจะต้องขอความร่วมมือสำหรับทุกท่านนะคะ ถ้าเกิดมีการพูดยั่วยุหรือว่ามีคำอะไรที่รู้สึกว่าทำให้ท่านไม่พอใจ ขอให้นั่งทับมือไว้ก่อนค่ะ แล้วหายใจเข้าลึกๆ อย่างนี้นะคะ แล้วหายใจออกยาวๆนะคะ
วันนี้นะครับเราอยากจะให้ทุกคนมาเจอพวกเราด้วยความสุขมาเจอพวกเราด้วยเรื่องราวที่ดีๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากวันนี้ ขอความกรุณาเราจะส่งสัญญาณเชิงบวกออกไปสัญญาณเชิงบวกคืออะไรครับเราจะไม่ต่อว่าพรรคการเมืองอื่นๆที่อยู่นอกเหนือแปดพรรคร่วมรัฐบาลเราจะไม่ต่อว่าสวบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับการโหวตคุณทิมพิธาแต่เราจะเปลี่ยนเป็นการให้กำลังใจและขอบคุณสวอีกหลายท่านที่เชื่อมั่นและพร้อมจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปในทิศทางที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาร่วมกันส่งเสียงที่เป็นพลังบวกเป็นพลังที่จะช่วยขับเคลื่อนประเทศนี้ไปด้วยกันเอาไม่เอาครับ ถ้าเอาขอเสียงปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยครับ
อ่า วันนี้นะคะถือว่าเรามาร่วมกันเนี่ยมิวขอใช้คำว่ามาม่วนจอยได้ไหม
อ่า
ขอทุกคนมาม่วนจอยด้วยกันนะคะ แล้วก็ครั้งนี้ถือเป็นการให้โอกาสกับประเทศไทยได้เดินทางไปตามครรลองของประชาธิปไตย ครั้งนี้เนี่ยอีกเหลืออีกไม่กี่ก้าวละ ประเทศไทยมันจะกลายเป็นประชาธิปไตยที่ทุกคนสามารถเรียกได้เต็มปากว่าเป็นประชาธิปไตยแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าให้หินบางก้อน หรือว่าอย่าให้อุปสรรคใดๆ มันทำให้ก้าวของเรานี้ก้าวไปไม่ถึง อีกนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะเราอยากวันนี้เราอยากได้กำลังใจ
ใช่ครับ
เราอยากได้กำลังใจจากทุกคนเลยนะคะ เราเชื่อว่าทุกคนก็มีความหวัง มีความฝัน ฝันที่จะทำให้ประเทศเราเนี่ยเป็นประชาธิปไตยจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้มาร่วมส่งพลังบวกกันนะคะ
ใช่ครับและความฝันนั้นนะครับเดี๋ยวช่วงห้าโมงเราอยากจะฟังความฝันนั้นให้กับทุกคนนะครับถ้าใครมีความฝันและความหวังที่อยากจะเห็นประเทศไทยไปในทิศทางไหนหรือมีคำถามที่อยากจะถามพรรคก้าวไกลสามารถขึ้นมาบนเวทีนี้ได้นะครับและเราจะตอบทุกคำถามอย่างจริงใจและชัดเจน
อ่า ตรงไปตรงมาสโลแกนก้าวไกลชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมานะคะ
ใช่ครับ
ฝากโจทย์ไว้ให้ดีกว่า ฝากโจทย์ไว้ให้ดีกว่าว่า
อ่า
ความหวัง ความฝัน ของพวกคุณ เมื่อมีนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบคืออะไร
อ่า
อ่า ความหวังความฝันของพวกคุณทุกคน เมื่อมีนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบคืออะไร
อ่าคิดไว้ในใจ
เดี๋ยวเราเปิดฟรีเวทีนะ
เป็นฟรีเวทีเลยฟรีฟรีไมค์เลยนะครับถ้าใครอยากจะขึ้นมาพูดอยากขึ้นมาตั้งคำถามยินดีเลยครับรอตอนห้าโมง
ห้าโมงค่ะ
นะงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตลงไปเตรียมพิธีการที่จะ ดำเนินต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่อถ้าเป็นไปได้เนาะตรงไหนคือเราเชื่อว่าตอนนี้พื้นที่ทุกพื้นที่เริ่มเปียกหมดแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อตรงไหนพยายามจะแบ่งปันกันได้นะคะ เพราะว่าวันนี้ต้องขออภัยทุกท่านด้วยจริงๆที่เราไม่สามารถจัดเก้าอี้มาให้ได้
ใช่ครับต้อง
เพราะว่าเหมือนเหมือนครั้งที่แล้วเนาะพี่คือเราไม่รู้ว่าคนจะมาเยอะมากน้อยเท่าไหร่
ครับ เราเกรงว่าถ้าจัดก็จะมากันมากเกินไปจนสุดท้ายมันก็ต้อง
ต้องเอาเก้าอี้ออก
เก้าอี้ออกอยู่ดีอ่ะเดี๋ยวผมจะดูให้ตรงนี้นะฮะมีที่ว่างอยู่ด้านหน้าน่าจะนั่งได้อีกสองท่านนะครับ
อ่าแบบถ้าเกิดว่าพยายามแชร์กันได้นิดนึงนะคะ ก็ขยับขยับกันเข้ามานะคะ
อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ดูร่มตัวเองด้วยเพราะว่าบางทีเราเอามาใกล้ๆหัวเราเนาะ
แล้วน้ำก็จะหยดใส่หัวพี่เพชรแบบนี้
ใช่ น้ำก็จะหยดใส่หัวเพื่อนหรือหันไปปั๊บแทงตา
<laughs> อ่า
ก็ระวังกันด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวห้าโมงเย็นครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งตอนนี้ก็ให้ไปนั่งคิดความหวังและความฝัน
ค่ะ